เส้นได้สอดอะยอมรับเลิกแฟนเพราะติดเล่นพนันจับได้ผู้ชายมีคนอื่น เส้นได้สอดอะยอมรับเลิกแฟนเพราะติดเล่นพนันพีคหนักจำนวนหลักฐานจับได้ผู้ชายมีคนอื่น มาเปิดใจเรื่องความรักกับอดีตแฟนเก่าแบบที่ไม่เคยเปิดลึกที่ไหนมาก่อนในรายการเรื่องสี่ทุ่มสำหรับเส้นได้พิมดาหรือเส้นได้สอดอสไตล์หลังจากมีข่าวเลิกรากับอดีตแฟนหนุ่มที่คบกันมาสิบปีแต่คำตอบสาเหตุเลิกกันก็ยังคลุมเครืองานนี้เลยเชิญเจ้าตัวมาทำกิจกรรมหลังสี่ทุ่มพร้อมสอบถามแบบล้วงลึกเปิดใจถึงประเด็นการเลิกกันแบบหมดเปลือกจนบางประเด็นฟังแล้วถึงกับอ้าปากค้าง วันนี้ต้องขออนุญาตถามสอดอาเรื่องราวที่หลายคนอยากรู้เรื่องราวมันนานแล้วแต่มันยังไม่เคลียร์เลย ทุกคนคิดว่าคอนเทนต์ วันนี้ขอความจริงให้เรื่องสี่ทุ่มหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง มันก็คือความผิดพลาดในความสัมพันธ์มันคือจังหวะของคนเลิกกันเป็นจังหวะนรกพูดตรงๆเลยไม่ต้องอ้อมค้อมเหมือนดารากูเล่นไพ่ตรงๆเลยไม่ต้องแบบทัศนคติไม่ตรงกัน คืออย่างไรเล่าหน่อย คือเราประสบความสำเร็จในชีวิตเร็วเราแต่ทงไว้ชีวิตเราเลยว่างเปล่าไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไม่ตื่นเต้นแล้วเราไปต่างประเทศ แล้วเราก็ไปเล่นอะไรอย่างนี้หรืออยู่ที่บ้านเล่นกันขำๆเฮ้ยมันสนุกเว้ยพอยิ่งใส่เงินลงไปยิ่งมันยิ่งใส่ลงไปอีกยิ่งตื่นเต้นมันกลายเป็นว่าเรื่องตื่นเต้นเรามันกลายเป็นเรื่องนี้ตอนไปเล่นบางทีก็บินไปคนเดียวไปกับเพื่อนแล้วปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวปกติเราติดกันอยู่ด้วยกันตลอดเวลามันเลยยอทำให้ความสัมพันธ์มันห่างขึ้นเรื่อยๆเขานอยเขาก็เรียกคุยหลายรอบแบบว่าไม่ไหวนะเราก็สัญญาว่าเราจะเลิกเล่นแต่เราจะเลิกแต่เลิกไม่ได้สักทีเข้าใจเปล่าล่าสุดก็ให้คำตอบไม่กลับไปเล่นถ้ากลับไปเล่นอีกจะไม่มีเขาแล้วนะ เขาพูดเหรอ ใช่เราก็แบบไม่เอาแล้วแล้วก็เสียใจทีนี้กูกลับไปเมาไงก็เล่นขำๆแต่ไม่ขำไงประเด็นคือเล่นยาวเขาก็ไม่ได้โกรธนะเขาเสียใจเขาแค่ผิดหวังแต่เขาไม่ได้โกรธวันต่อมาเขายังไปรับส่งเราทำงานอยู่เลยแต่เราด้วยความมั่นมั่นแบบก็ง้อแล้วขอโทษแล้วก็กราบแล้วยังตึงใส่กูอีกงั้นก็แบกบ้านอยู่ก่ออนเสร็จก็มั่นอีกคือเขายังตึงอยู่ก็เลิกเถอะด้วยความเป็นผู้หญิงปากไวของเราแต่จริงๆรักเขาแทบตายคือถ้าไม่รักก็ไม่อยู่มาเป็นสิบปีแล้วเราไม่ซื่อสัตย์มาเป็นสิบปีก็เลยห่างกันในช่วงห่างมันก็ยังไม่มีอะไรหรอกแต่มา นอมีจังหวะนรกมันมีเพจหนึ่งเขียนว่าเห็นแฟนยูทูบเบอร์สาวไปกินข้าวกับผู้หญิงนี่เขาเลิกกันหรือคอนเทนต์กูขึ้นเลยกูเห็นกูขึ้นเลยเขียนว่าแฟนยูทูบเบอร์สาวไปกินข้าวกับผู้หญิงเขาเลิกกันหรือคอนเทนต์เพจนี้เขามาเขียนย้ำคำตอบในหัวเราะพอดีฉันก็เลยแชร์มาด้วยความเสียใจและด้วยนิสัยของฉันมั่นฉันเฟียอะไรแบบนี้ฉันก็หากูว่าแล้วจังหวะนี้คือแตกหักเลยมันคือจังหวะนรกที่ทำให้คนสองคนแม่งเดินสวนกันอย่างนี้ทำมือสวนกัน เราถามเขาไหมเรื่องจริงหรือเปล่า เขาก็ทักมาว่าคืออะไรอยากอธิบายตอนนั้นเราโมโหอยู่แล้วตอนนั้นเราโมโหอยู่แล้วเราก็ผู้หญิงก็ไม่ได้ฟังอะไรแบบนี้พอเราใจเย็นเราก็ฟังคนรอบข้างของเขาบอกว่าไม่จริงๆเราก็แบบพอไม่จริตงบปุ๊บเราก็เลยพิมพ์ไปขอโทษเขายาวมากแต่สิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นไปแล้วเขาฝังใจเรื่องนี้คนไปด่าเขาเขาไม่ได้ทำทางนั้นคือแบบแล้วทำยังไงเราจะแก้ไขเราก็พยายามจะขอโทษพยายามอธิบายทำไม่คิดจะทำร้ายกันหรอกแต่แค่เราเสียใจเสียใจจนแบบไม่รู้จะยังไงเข้าใจปะ ตอนที่พูดว่าเลิกออกไปหลอนคิดจริงไหม ไม่อารมณ์ล้วนๆและอื่นๆพอมีเวลาเสร็จก็มานั่งคิดกับตัวเองนั่งคุยอยู่เป็นเดือนเริ่มทบทวนกับตัวเองแล้วเราผิดเราผิดอย่างไรบ้างเราเอาแต่ใจเราคิดว่าตัวเองเก่งตัวเองเจ๋งจริงๆไม่ใช่ความสำเร็จที่ผ่านมาไม่ใช่เราคนเดียวแต่เขาด้วยถ้าไม่มีกันและกันเราจะไม่เดินทางมาถึงจุดนี้ช่วงง้อนะไม่เป็นเส้นได้สะอดอเลยทักไปหาทุกวันส่งข้าวส่งน้ำส่งของที่เขาชอบส่งอาหารง้อเขาบอกไม่เคยเจอแบบนี้เขาก็ตกใจเขาก็รับเขาก็โอเคเขาก็คุยด้วยปกติเหมือนว่ามันจะดีขึ้นแต่มันมีวันหนึ่งพระเจ้าอยากให้กูรู้ไงว่าแม่งไปกอ ฮับผู้หญิง อันนี้คือจริงเลยไม่ข่าวลือ จ้างคนสืบถ่ายรูปมาให้ดูเลยวันนั้นจริงๆแล้ววันที่ฟ้าผ่าลงกลางหัวเลยเพราะเราตั้งใจมากเปลี่ยนตัวเองลดทิฐิเป็นคนที่น่ารักเชื่อเถอะถ้ากลับมาตอนนั้นได้เขาจะเป็นผู้ชายที่มีความสุขที่สุดเพราะเราเป็น new version แล้วที่ยอมเขาแล้วราบคาบแล้วและได้บทเรียนแล้วเคยบอกแฟนคลับว่าสิ่งหนึ่งที่จะหมดความพยายามคือรู้ว่าวันหนึ่งเขามีคนอื่นแล้วถ้าเขาทำแบบนั้นแล้วแสดงว่าเขาไม่ได้รักเราแล้วถ้าเขารักเราอยู่เขาจะไม่ทำแบบนั้น ฉะนั้นเราคงต้องไปแล้วเราอยู่ไม่ได้ก็เลยเขียนพิมพ์บอกลาวันนั้นเลยและอื่นๆตอนนี้โสดไหม โสดสนิทถามว่ามีคนคุยไหมมันก็มีมีทั้งในและนอกวงการ